ด้วยนะคะ อยู่กับช่อง ช่องอะไรวะ
ลืม
ช่องเคโตะ โอ้โห ช่องพี่ยังลืมได้ โอ้ย ช่างเหี้ย ช่างแม่งเหอะ ก็วันนี้หนูอยู่กับในชุดของเนซึโกะ แล้วก็อยู่กับชิโนบุ แต่ไม่ได้ใส่ชุดชิโนบุแค่นั้น แต่มีดาบนะฮะ เก็บดาบไปแล้วเมื่อกี้ ใช่ไหม ก็นี่ก็จะรู้อยู่แล้วเนาะ เพราะพี่เคยบอกไว้ก่อนนะ ว่าหนูคือใคร นาซี่ไง ก็ <laughs> ทำขนมปังกิน ใครเคยกินขนมปังแบบใส่ช็อกโกแลตนี่ก็บอกได้นะ แต่แม่งยากมาก ตรงๆ เนี่ยดูดิ ทาปุ๊บ
ช็อกโกแลตมันแข็ง
ใช่ ช็อกโกแลตแข็ง ช็อกโกแลตโคตรแข็งอะ จะแข็งก็แข็งได้นะ น้องเทนม ชิโนบุเทนม เรียกแม่งเป็นน้องเลย ตัวเองเป็นน้องกว่า ตามจริงอะคือซื้อมานานแล้วแต่อยากจะทำถ่ายคลิปแบบไอเนี่ยนะ แต่ตอนนี้ ลืมบอกไป ถ้าเกิดไปช่องของเคโตะ แต่พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดทำคลิปให้เอาเป็นช่องชื่อช่องหนู ก็ชื่อช่องอาริคิสแล้วกันนะ อาริคิสนาซี่เนาะ
น้องปั่นจักรยาน
นี่ ใครที่อยากจะรู้ว่า <laughs> เนาะ ชิโนบุ ชิโนบุ คนที่จะเป็นชิโนบุก็คนนั้นนั่นแหละ แต่คนที่เป็นทันจิโร่หลับ ตอนนี้ถ่ายอยู่ นี่ เอายินดี ขอเอาของยินดีมาดูหน่อย